คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้แอดมินเดินทางมาที่วัดหลวงพี่มีเซนส์นะครับ ว่าจะมาตามตัวเลขของหลวงพี่ นะครับ หรือว่าเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับ ตอนนี้หลวงพี่มีเซนส์นะครับ ว่างวดนี้เพิ่นจะมักจะชอบตัวเลขตัวใดนะครับ แต่บังเอิญว่าพอแอดมินเข้ามานะครับ มามาเห็นกับหลวงตานะครับ มามาเจอกับหลวงตาก่อนนะครับ หลวงตาบอกว่า เมื่อคืนนี่ฝันนะครับเมื่อคืนนี่ฝันแล้วก็ความฝันนั่น แต่ก่อนนี่หลวงตาก็เคยฝันนะครับ หลวงตาเคยฝัน ฝันเห็นหลวงพ่อเงินนะครับ เจ้าอาวาสวัด องค์แรกนะครับ ที่เพิ่น มรณภาพไปแล้วนะครับ มรณภาพไปหลายปีแล้ว เป็นเจ้าอาวาสวัดองค์แรกนะครับ ที่มรณภาพไปแล้ว เรา หลวงตาที่เพิ่นมาอยู่วัดนี่นะครับ เพิ่นเคยฝันเห็น หลวงพ่อเงินเนี่ยคือเจ้าอาวาสวัดองค์แรกของวัดแห่งนี้นะครับ ที่มรณภาพไปนี่ เคยฝันเห็นเทื่อหนึ่ง เคยฝันเห็นเทื่อหนึ่งแล้วนะครับเที่ยวนั่นให้โชค เจ็ดศูนย์นะครับก็ถือกันไปเกือบ เบิดหมู่บ้านนะครับ ทั้ง ญาติโยมที่มาวัดนะครับ หลวงตาบอกความฝันให้ฟังนะครับแล้วตัวเลขนั่นออกเจ็ดศูนย์ในงวดนั่นนะครับแอดก็บ่ได้ถามว่างวดใดนะครับ แต่มีเจ็ดศูนย์แหละครับที่เคยออกนะครับ ที่หลวงตาฝัน แต่อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่นานแล้วนะครับ ที่ นานพอสมควรแล้วนะครับ หลวงตามา เว้าให้ฟังนะครับมื้อนี้มาพ้อกับหลวงตาหลวงตาบอกว่าฝันเห็นหลวงพ่อเงินอีกแล้วนะครับ ฝันเห็นหลวงพ่อเงินอีกแล้ว ตั้งแต่มาจำวัดอยู่วัดนี้ ก็หลายหลายปีหลายพรรษานะครับก็เพิ่งจะฝันเห็นหลวงพ่อเงินครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกถือเจ็ดศูนย์นะครับ ซึ่งหลวงตาเล่าความฝันให้ฟังมีหลายๆคนนะครับ ที่ได้โชคไปนะครับเที่ยวนี้แอดมินก็ต้อง ถามว่าหลวงตาฝันอิหยัง นะครับก่อนที่เขาสิไปเบิ่งคลิป ต่อไปนะครับ ที่เป็นคลิปของตัวเลขหลวงพี่มีเส้นนะครับ ที่นึกมักนึกชอบนะครับเขาไปฟังความฝันของหลวงตากันก่อนนะครับ ว่าหลวงตาฝันว่าจังใดนะครับเราเขาตีเป็นเลขตัวใดนะครับ ซึ่ง น่าสนใจนะครับน่าสนใจตรงที่ว่า ฝันเห็นหลวงพ่อเงิน ย้ำใดนะครับ ให้โชคทุกทีนะครับ ไปฟังคำอ่า เล่านะครับ ไปคำฟังคำ ที่หลวงตาฝันนะครับหลวงตาฝันว่าจังใดเราเขาจะตีเป็นเลขตัวใดให้หลวงตา ตีเป็นเลขตัวใดให้นะครับเขาไปฟังกันเลยครับ ผมไปกันเลยครับ
ห้าห้าบอกครับหรือว่าสามห้า
หลวงตาฝันว่าจังใดครับ
โอ้เพิ่นว่าหมูเพิ่นมาหยอก
ครับผม
โอ้
เออหมูมาหยอกครับบ่แม่นกดคอด้วย
สามห้าห้าสาม
จะว่าหันใจบ่ได้
กดคอ
เออหันใจบ่ได้
กดคอหลวงตาน่ะ
เออให้หันใจบ่ได้ รุ่นรุ่นเราเพิ่นมันลุงพ่อใหญ่นี่ขาดนี่
โอ้
เพิ่นว่าไปตัดต้นกล้วยเพิ่นมีกล้วยอยู่สามหวีกินให้หมดเด้อเพิ่นว่าซั่น
เดี๋ยวกันเด้อหลวงตาโอ้
มีกล้วยอยู่สามหวี
ปิ่นทองกัน
เออ
ไปตัดต้นกล้วยเพิ่นเพิ่นเลยมากดคอ
เออ
หลวงพ่อใหญ่เนี่ยหลวงพ่อเงินเฮานี่
เออ
อย่าตอบไปใช่เด้อ
โอ้ครับ
ฝันเท่านั้นแหละ
หยุดหยุด
น้ำ เพราะท่านนอนผักเดรับเพราะสิเพียบนี่แหละที่แรกนอนที่แรก
โอ้ เอา เรียกหลวงตาเรียกหลวงตาฝันว่า
ฝันว่าไหนก่อน
เราไปตัดต้นกล้วย
บ่ได้ตัด
ไม่ได้ตัด
ตัดแต่โดนแล้ว
โอ้ตัดแต่โดนโดน
เออกล้วยกูมีแต่สามหวีมันตัดทำลายหนังเพิ่นว่า
โอ้
กินไหนหมดเด้อนี่ว่าซั่น
กล้วยสามหวีก็สามเก้าเหรอ
กล้วยสามหวีกับสาม กล้วยเก้าเนาะ
กล้วยเก้าสามหวีก็สามเก้า
อ่ะเอาเดี๋ยว
อายุเพิ่นก็แปดสิบเอ็ดปี
โอ้อายุอายุ
นั่นบ่
หลวงพ่อใหญ่หลวงปู่เงินนี่เนาะ แปดสิบเอ็ดที่เป็นมรณะ
หลวงปู่เงิน
นี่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 
เพิ่นอายุเพิ่นอายุ
นี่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 พระธาตุนี่
อายุแปดสิบเอ็ด
เอ่อเจดีย์นี่เจดีย์ดิเจดีย์ของ หลวงพ่อเงิน
โดนๆได้จะมีคนฝันเห็นเพิ่น
แม่นเนาะ
ถือว่าไดเจ้าเอียงโรคภัยไข้เจ็บมันสิหายบ่แต่ว่าเป็นไป
ฝันฝันเห็นแถวแรกนี่ฝันเห็นงู
งูใหญ่งูใหญ่มาจากหุ่นเลย มามาเข้าห้องบ้านเพิ่นนั่นเขาอยู่ว่างนั่นเขาหู้
อืมครับ
มันมันมีโพงใหญ่ตัวหลวงตาเพิ่นว่าทางอาจารย์นะผมไปเบิ่งแล้วมันบ่มีโพงมันเข้ามุงนี่นี่นี่โอ้ยว่าซั่นเจ็ดศูนย์ว่าซั่น
เจ็ดศูนย์ออกอีหลี
ออกอีหลี
งวดนั้น
งวดนั้นมันเถอะ มันไปอยู่ที่แรก
บัด บัดนี้บ่เคยฝันเห็น
ว่าเห็นจังซี่เราคนมันขึ้นมานี่
จักเที่ยหัวแต่มาฝันอีกนี่บ่ครับ
เออ
อืมนี่ละบัด
นั่นหลวงตาไปตัดต้นกล้วยแล้วเราก็ฝันเห็นแล้วแต่
ตัดกันหมดแล้วเป็นมันนอมันอันตัวตัวแซงขึ้นมัน
นอนอไม่จนว่าออกมาแล้ว
ยาวเดี๋ยวเลย เออ แล้วของ
แต่ว่าหัวแต่สิมาฝัน
ของผีก็อยู่เป็นหน่วยอยู่เนาะของผีไหมคิดว่า แต่กล้วยล้มลงเห็นหอดหน่วยกล้วยไปเลย
เห็นหอดไม้กล้วย
เออเห็นหอดสามหวีพุ่นอ่ะ
สามหวี ต้นต้นกล้วยอีหลีนั่นมีสามหวี คือว่าในในความฝันอีกคนโอ้ในฝันแต่ต้นกล้วยอีหลีบ่มี
ในฝันในฝันแต่ต้นกล้วยต้น ต้นฝันนั่นต้นเท่านี้
โอ้
ถางมันบ่ทันมันบ่ทันหอดถางแล้วตาบ่ค่อยดีเนาะ
โอ้ครับ
ถางไปเรื่อยๆเอาเกี่ยวฟันนะฟันต้นเนี่ย
แต่บัดในความฝันนี่เห็นสามหวี
เออ
โอ้ เก้าสาม
บ่
สามเก้า
ลุงมาจะเพนว่านี่ฝันว่าลุงคอใหญ่มาบอกลุงว่าเนี่ยเพิ่นอยู่วันนี้ วันว่าเพิ่นมากดคอลงกดลงจะหันใจบ่ได้ดิ้นใจก็ดิ้นบ่ได้มัน สะบัดออกได้เพิ่นเงินหน้าขึ้นเงินหลวงพ่อใหญ่
อืม
เพิ่นก็บอกเพิ่นก็สั่งสอนเนี่ยเพิ่นทัดต้นกล้วยผมมาตลอดผมปลูกไว้ผมห่วงว่าต้นกล้วยสามหวีเดี๋ยวเนาะ
ก็เลยว่า อืม
เนี่ยเดี๋ยวไปก็เห็นตุ้เห็นกล้วยนอนไปกล้วยสามแต่ต้นไงเราได้กล้วยต้นทอพี่หรอก
ในความฝันน่ะ
ในความฝัน
เห็นมีเคี้ย มีเป็นหวีสามหวี
เออเป็นเคียย่อยไปสามหวีแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าตัวฟันน่ะมันต้นทบตี
<laughs> ตัวต้นอีหลีนั่น
เออต้นอีหลีนั่นแต่ว่าฟันแต่โดนแล้วตั้งแต่ทำความสะอาดกันมาแรงอยู่แล้วเอาไปเรียนนั่น
โอ้ครับ เพิ่งจะมาฝันเพิ่นสิมาให้โชคงวดนี้นะมั้งหลวงตา
นะ
หลวงตาตีเป็นตัวใดครับคิดว่า
คิดว่าเก้าเก้าสามไปเก้าอย่างก็แปดแปดเก้าสามไปกันแล้ว
เปียดเก้าสามถ้าสามตัว
ผู้เฒ่าก็เก้าผู้เฒ่าก็เก้ากล้วยกล้วยกล้วยก็เก้าก็สามหวีอีก
ผู้เฒ่าก็เก้า
อายุอายุหลวงเงินปู่หลวงพ่อเงินนี่เท่าใดครับ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด อืมครับแปดสิบเอ็ดนี่ก็จะถิ่งเด้อ <laughs> หลวงตา
บอกให้ลุงลุงสักสองใบเมื่อวานนี่
อืม
โอ้ได้สองใบ
เอาสองใบเลยเอาแล้วมันก็ใบบอกผมขอพระท่านมีจักบาทเดี๋ยวจะติดนี่อีก
<laughs> หลวงพ่อว่าจะได้มีจักบาท
อายคน
แปดเก้าสาม
ปิ้นถงวันหันปิ้นถงเลย
อืมครับ
ก็ตรงกับเลขของหลวงพี่พิเศษเด้
ตรงแล้ว
หลวงพี่พิเศษมันให้
ให้
สามหกเก้า
สามหกเก้า
อืมหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
แมนหกกับเก้าตัวเดียวกันแบบงวดปังหัน
อ่าเขาก็ เขาก็ บนเนี่ยเด้ความฝันของหลวงตา
เนาะ
แปดเก้าสาม
เอาเอาไปผสมกันเบิ้งถ้าตัวใดมัน
แน่
นั่นกับ
แต่ว่ามันบอกเดี๋ยวเนี่ยใจผมผันเนี่ยนี่
นั่นละ
อืมแก้ความฝันเนาะ
อืมครับ
เออ
หลวงตา
หา
ตีเอา
ไม่ได้บอกหลวงตา
เป็นหาเป็นจังบุญนะหลวงตาเนาะ
แก้ความฝันให้ฟัง
หาเป็นจังบุญหาเป็นจังโซ่
ครับ อ่ะ
จะได้ซอยพระอาจารย์ท่านสร้างเจดีย์ให้แล้วตัว
นี่ดีแล้วแล้วนี่พญานาคสิ
เฮ็ดพญานาคองค์ใหญ่เลยแล้วว่าสิเฮ็ดตอนแรกโครงการเราสิเฮ็ดอยู่ซุ้ม
ครับจะได้เฮ็ดพญานาค
วัดดู
ประตูบัดนี้สิบ่เฮ็ดแล้ว
อืม เฮ็ดจังได
สิมาเฮ็ดเกี่ยวอยู่นี่โตบักใหญ่เลยว่าเฮ็ดหัวออกมาทางนี้เลยนี่
ที่ไว้ตั้งหูนี่ไปเบิ่งแล้ว
นี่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  สิเฮ็ดออกมาจากช่วงนี้เลย
คนที่ที่ไหนเขามาเบิ่งแล้ว
โอ้เนี่ย
เฮ็ดหัวเกี่ยว
เฮ็ด อยู่ข้างโบสถ์เนี่ย
แม่น
ร้อยเมตรเจ็ดยาวเถอะเนาะ
ข้าง
โอ้ยร้อยเมตรบ่แม่นน้อยๆหรอกครับ
ข้างเจดีย์นี่แหละ
มันไกลกว่านี้ได้หน่อยหรอ
เราสิเฮ็ดให้ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ไกลกว่านี้บ่
วัดแรก
จะเฮ็ดใหญ่ที่สุด
แม่นสิเฮ็ดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยระหว่างซั่น
ในในจังหวัดบุรีรัมย์ พญานาคเนี่ย
ตัวละห้าแสน
แม่น
ประเมินไว้ตัวละห้าแสนว่าท่านตัวละ
ยาวร้อยเมตรบ่แม่นธรรมดานะครับหลวงตา
แม่น
ทำหุ่นมันมาถึงไหนเป็นบ่ไกลหลายไกลกว่านี้เนาะไกลกว่าวัด
ก็พูดแล้วครับ
มันจะหางเกี่ยวกันอยู่ตัวคุณ
โอ้ก็สิเกี่ยว
นี่จะอ้อมน้องพ่อใหญ่พุ่นทีพุ่นที
โอ้ย
ก็สิเกี่ยวก็สิม่วนอยู่จังไดแล้ว
เราสิเฮ็ดอ้อมนี่เลยนี่เราว่านี่สิเฮ็ดอ้อมเจดีย์นี่เฮ็ดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยเราว่า
ครับ
โครงการ
โครงการเรา
โครงการแล้ว
ก็อยู่ที่งบประมาณ
เดี๋ยวเขาก็มามุทนาอัน
อีกเพียงหนึ่ง
มุทนา
ครับ
หูอยู่หรอก
ครับ
เพราะว่าไม่ให้เงินล้านหนึ่งแล้ว
เอาหลวงตาก็ให้โชคเพิ่นเด้อ
ครับโอ้
ยอดที่ให้โชคคนล่ะ
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
ของหลวงพี่หลวงพี่เมเซนก็สามหกแปด
คิดว่ากัน
สามหกแปด เอา
ตรงตรง
มันเป็นอันนี้เด้อนี่
ฮะ
โอ้เราไม่ได้บอกหลวงตาไม่ได้บอกแก้ความฝันให้ฟัง
ฝัน
<laughs> ครับ
อายุ
โอ้ลูกตามันคือบอก
หลวงพ่อเงินมันก็อายุหกไอ้แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดอายุหลวงพ่อเงินน่ะ
อายุแปดสิบเอ็ดนะครับ
นี่เจดีเจดีหลวง ปู่เงินที่อันหลวงตาฝันเห็นเนี่ยนี่นี่
มันเห็นสองเทียเทียแต่เรา
เพิ่นบรรจุอัฐิอยู่ในนี่
ฝันเห็นแค่ไหนครับ
เพิ่นบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยฝัน ฝันครั้งแรกนั่น เลขก็ออก
ตีเลขออก
ฝันว่าเห็นเจ็ดศูนย์นั่น
เจ็ดศูนย์
เลขก็ออกเจ็ดศูนย์บัดนี้
เจ็ดศูนย์งวดนี้ฝันเห็นกล้วย
บ่ได้ฝันอีกตั้งโดนนี่มามาฝันอีกบัดนี้
ตัดต้นกล้วยแล้ว กล้วยสามดี
ตัดตัดตัดอีหลีแต่ว่าต้นน้อยๆแต่กล้วยหวีกี่ใหญ่
อ่า เอา นี่ละงวดนี้ก็เอาตามนี่เบิ่งเนาะครับเนาะ หาเป็นโชคเป็นลาภ
งามดีป่ะ แปดเก้าสามนะครับ
อ่ะมาเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขแจ๊กหน่อย
งามอยู่งามอยู่
เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆแคปหน้าจอได้แคปเด้อครับเด้อ ก็ตัวใดคัดออกไปก็คัดเอาเนาะครับคัดเอาถ้าว่าอยากลงทุนหลาย ถ้าเอาเบิดนี่ก็สิหลายตัวในจักหน่อยนะครับก็ให้คัดเอาตัวมักเลยครับเด้อส่วนตัวมักของหลวงพี่มีเส้นนะครับก็ สามหกแปด นะครับแอดมินแจงออกมาได้สามหกสามเก้าหกแปด เก้าแปดแล้วก็วิ่งหกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งของหลวงพี่มีเส้น ที่จริงหลวงพี่มีเส้นเขียนไว้แค่สามหกแปดนะครับกับสี่เจ็ดนะครับ ที่นี่ก็ หลวงตาฝันบางหันนะครับหลวงตาบอกความฝันให้ฟัง ตีออกมาเป็นแปดเก้าสาม สามเก้า แปดเก้า แปดสาม ส่วนอายุของ หลวงพ่อเงินนะครับที่
อีบ่
เป็นมรณภาพไปแล้วนะครับอายุแปดสิบเอ็ดนะครับอายุแปดสิบเอ็ด เลขเต้ากับศูนย์สาม สามห้าห้าห้านะครับแอดมินตีให้เลขทะเบียน สองเจ็ดสองสี่ส่วนเลขรุ่นรถนะครับ สองสามศูนย์ เจ อีหยังไง นั่นแหละครับมันมาตรงกับเลขเต้านะครับเอาก็เอาไปพิจารณาพิจารณาซ้อมเบิ่งนะครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเอานะครับเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ